สบายดีผู้สาว เจ้ามาหยัง ลักหน่อไม้ข่อยบ่
สวัสดีค่ะ โอ้ย อย่าปากแห้ง โอ้ย มาลักหน่อไม้พ่อใหญ่ใส โอ้ย
ข้อยสิบอกพ่อข่อยเด้อ
ขอหน่อยเด้อ
เอาแหนงมันเด้อ อย่าเอาหน่อมันเด้อ
เอาโลด
หน่อไม้หากะปลูกปีกายนี่พี่น้อง ของพ่อใหญ่ใส
นี่แน่
แห้งซับมันแห้งกะแตกเขาว่า หาอยู่หากินช่วงโควิด
ช่วงกักโตกันนี่แหละจ้า เสบียง เอา พอ 10 หน่อพอเนาะ
พอบ่ หรือเอาอีกหน่อนั้น
บ่แล้ว พอแล้ว
เด็กก่อนนี่ก็ออกได้
มันเหม็นเด้พี่น้อง หน่อใหญ่
นี่ก่อนนี่ก็ออก หาก็ออก ฝนตกมันก็ออกโลด
นี่ หน่อไปแซ่บ
ขึ้นไปซับเอาก่อนนั้นนำก็ได้
โอ้ย แหนงมัน แหนงมัน แหนง แหนง แหนง
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง บ่หาก็บ่ได้กิน
ก็แม่นเด้ เว้าอีกก็ถึกอีกเนาะ จ้ะ
นี่เด้ นี่แหนง นี่แหนงบักใหญ่นี่
โอ้ย หาแหนง แหนงใหญ่ แกงใส่หมากบวบ โอ้ย หมากบวบนะยังเป็นบุบุ
เป็นอยู่บ่
ใส่หมากอือเนาะ แซ่บ โอ้ย หนองน้ำ
หนองก็บ่มีน้ำดอก มันแห้ง
ปลานี่ อันที่กินจูปลาอยู่บ่นี่
บ่ บ่ได้จุ เพราะว่าอีพ่อเราดูดหดสวนหญ้าเรา
มันแห้งบ่
บ่แห้งเฮ้ย ยังส่ำนี้แหละ หากปลาก็ยังหลายอยู่ได๋ อยากปลาแม่นเราลงมาตึก ต้นมะเขือ มะเขือก็ยังหลายอยู่ หมากม่วงก็กำลังเป็น แต่หากะปลูกปีกายนี่หมากม่วง หากะได้สามหมาก ฝนมาแล้วก็เขียวขึ้นโลด ปลูกไว้พอได้กินพี่น้องเอ้ย ต้นหมากมี่ก็กำลังใหญ่ หมากม่วงก็กำลังใหญ่ หน่อไม้ก็ได้กินแล้ว หากะปลูกปีกาย ปีก่อนนี้ ห่าน ไปลักหยังอีกแล้ว <laughs> ลักหมากเผ็ดบ่
พี่น้อง ได้หน่อไม้ผัดสิไปแกงใส่หยังคะ ต้องมีหมากพริกนะคะ ถึงจะแซ่บ
จ้า เก็บ
หมากพริกร้อนจ้า
เก็บเอาโลด อยากได้หยังก็เก็บเอาโลด <laughs> ไปถือซะว่าสวนเจ้าเด้อ
คิดว่าเป็นสวนตัวเองนะ
คิดว่ามาปลูกไว้หั่นนะ
แต่พ่อใหญ่ใสเราเป็นคนโหด
<laughs> เขาเป็นหยัง สวนข่อยก็คือสวนเจ้านั่นล่ะ อาถา
กินแล้วสวย กินแล้วรวย ต้องกินสวนพ่อใหญ่ใสนะจ๊ะ
แม่น หมากเผ็ดนี่ก็เผ็ดแท้เผ็ดว่านี่
เอาแม่นบ่
จังว่า
บ่แม่นแล้วทั้งปลูกทั้งปล่อยทั้งด่าบ่
บ่ฮู้
เอามันมีเคล็ดลับของมันได้
เวลาปลูกนี่ต้องปล่อยนำบ่
พี่น้องเนี่ยมันเผ็ดมันก็เผ็ดคือเก่าหั่นแหละ ต่อให้นางเปิดเพลงโศกมันก็เผ็ด
แม่น
นางเคยปลูกแล้ว เขาเจ้าว่าปลูกหมากเผ็ด เวลาปลูกหมากเผ็ดนะ ต้องทั้งปล่อยทั้งด่าไปแล้วมันสิเผ็ด บ่เชื่อจ้ะ นางเปิดเพลงจ้ะ นางโศกจ้ะ
แนวนั้น
มาก็ยังเผ็ดคือเก่า นางว่ามันสิหวานบ่ นางก็อยากฮู้นะ นางพิสูจน์เบิ่ง
หมากเผ็ดบ้านใดสิหวาน
เออ
ก็สิขายงัวไปซื้อ
แนวมันเผ็ดมันก็เผ็ด แนวมันเผ็ดมันก็มีหลายเนาะ หลายพันธุ์หลายนะ
พุ้นๆ ต้นทางหน้าก็หลาย ไปเก็บเอาอยู่พุ้นอีก อันขึ้นไปสับอยู่กอน่ะอีกเนาะ
ไหน
เด้กอน่ะ
น้ำมันหยัง
อันไม้ไฟป่าในกอใหญ่ๆ ฮะ
มีบ่
มี มันกำลังออกหน่อมาหลาย
โอ้ย เอาไว้เฮ็ดหยัง มันหกเนาะพี่น้อง น้ำมันเห็ดป่ามันบ่ได้มีประโยชน์
เฮ็ดตอกมัดข้าว
โอ้ย มันเชยแหละ ซุมื้อนี้เขาทันสมัยเขาซื้อเอา ตอกให้มันจ้าคันบาดมือเฮ็ดหยังคะ
โอ้ย พ่อข่อยลาวอนุรักษ์ ลาวดุลาวมัน ลาวบ่ได้อยู่ซื่อๆ ถ้าติดตามว่าสิแกงเป็นตากินหรือบ่เป็นตากินเนาะพี่น้อง
ได้แล้วทั้งหน่อทั้งแหนงนะจ๊ะพี่น้องนี่นะ
จ้า
อยู่ทุ่งดอกหญ้าจ้า ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู โอ๊ย แต่อยากถ่ายรูปเลยเฮ้ย
โอเค เดี๋ยวเต็งถ่ายให้
พี่น้อง ไปบ้านเพิ่นละมาบ้านโตค่ะ จะสิ ก็เพราะเพื่อหลายคนนะจ๊ะ นี่หน่อไม้นาง
ป้าหลายอะลี
หลายในใส่
นี่เด้ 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 นี่ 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 สามหน่อพี่
โอ้ย หน่อใหญ่แท้
โอ้ แหนงกับพ่อแหนง สวยและรวยมาก บ้านเจ๊อำมาลาตัวนี้ หน่อบงหวานพี่น้อง
หน่อหวาน
สดๆ
โอ้ย มันจากออกแต่โดนเลยเฮ้ย เพราะว่าช่วงก่อนขึ้นบ้านใหม่น่ะ ไผก็บ่ค่อยอยู่เฮือนละกะ ยามสิมาเอาเมือแกงยามใดน่ะ บ่เห็นแต่ตอนั่นนี่แหละ
มีพี่น้องมาเอาไปกินซอยเนาะ
อ้าว มีเจ้าของปลูก เจ้ามา
เขาหวังดี เขายันมันก่อมันใหญ่โพด
เนาะ เขาก็เลย
ผู้ช่วยเด้เฮ้ย เขาซอยกินก็ดีแต่ว่า เฮาก็ได้บุญได้ทาน
บุญแล้วเป็นโตจังใด โตบักใหญ่คือสร้างนี่บ่
<laughs> ยุงน่ะเป็นโตจังใด อ่ะ สับ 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 สะออนดิ พี่ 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 มาเอาหน่อ หน่อหนึ่งนี่ก็พอแกงเลยนี่
ใช่
อันนี้สองหน่อ เอาบ่ หรือว่าไว้มันใหญ่ หรือไว้ให้พี่น้อง หรือเจ้าสิไว้ให้พี่น้องบ่
เฮ้ย คือบ่อยากสับแท้
เออ เดี๋ยวมันสิมีผู้มาสับให้ดอก
ให้ผู้มาสับเขา
เอาไว้ให้เขาในใด
ฉันอยากได้ไม้มันไปปลูก
บ่ได้เอาหน่อใหญ่ปานนี้ ไม้มันนะ
ฮะ
เอาต่อมันนี่ก็ได้ อ่ะ สับๆ แล้วฉันสิกลนเอาหน่อมันเมือปลูก เมือให้อีพ่อปลูก อยู่คันหนอง
นี่ ได้อยู่ พี่น้องเปลี่ยนมือกล้องนะเจ้าค่ะ ขึ้นไปอย่างเด้ ได้หลายฮูเด้อ
ขึ้นเอาหน่อไม้ยันบ่พอกิน
แห้งไก่มือหมออยู่
โอ้ย ขึ้นมาปกสูงๆ เลย
<laughs>
ตัวนั้นเด้อล่ะบัดนี้
ใช่
ได้สองแหนง
ได้สองแหนงเด้ มีแหนงมันอยู่เฮ้ย
อยู่ใส่
มีแหนงมันอยู่ นี่ นี่ นี่อันหนึ่งนะ นี่
ใส่ เอาบ่ เอาเลย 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 ตาย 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 ตาย
พี่น้อง ภาพจะบ่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อนี่ โทรศัพท์ราคาแพง บ่ใช่ว่าจะดีหมดทุกอย่างนะคะ
โอ้ย ซื้อมาแต่จีน
จ้า
มากับหาหน่อไม้ ตื่นตั้งแต่เช้าๆ เนาะเฮ้ย
บ่เว้นเลยนะคะ นอนส่ำใดก็ส่ำนี้แฮงพอดีแซ่บหวานจุ้ยๆ โอ้ย อย่าสับอันนั้นหลาย อย่าสับแก่หลาย
เด้ บ่ให้พลาดดอกเรื่องสับหน่อไม้นี่ อาชีพเก่า ของเฮาสองคนบ่แม่นบ่
<laughs>
หาหน่อไม้หน้าตาคนเรียน
เนาะ ย้อนอดีตไป เขียด
สดๆ จ้า
สดๆ จ้า พี่น้อง ใหญ่ซ้ำของฝรั่ง
กินแล้ว
เขี่ยถมไว้แน่ คุณแม่เจ้ พอแกงแล้วพี่น้อง พอแกงแล้วจ้า
อีแม่สิปล่อยเนาะ
แล้วก็บ่ปล่อยดอกค่ะ ยอดบักอือก็มีค่ะ ใส่ยอดบักอือ เดี๋ยวเราไปเบิ่งยอดบักอืออยู่ไฮ่นาเนาะ ว่าสิมีหรือบ่มี เฮ้ย หมากบวบอันที่โต อันให้พันธุ์มาน่ะ ได้กินเท่าไหร่เทื่อ หมากดกดก
บ่ได้เอาแนวไว้บ่
อันในที่อันมาก็ยังไว้อยู่
จ้ะ พอเนาะ ไปะ มาแกงมานี่
ไปะ มาแกงตามไปดูนะคะ ว่ารสชาติจะแซ่บบ่ แกงใส่ผักกะแยงแห้ง ผักกะแยงน้อยก็ทันได้ออกนะคะ ช่วงนี้ผักกะแยงน้อยก็ทันได้ออก ออกมาสิออกก่อน อันตามหนองตามหยังไป ก็
อ๋อ
บ่ได้ดีได้ ฮอดบ้านแล้วจ้า สิมาแกงเที่ยงนาจ้า แกงซุ่มเนาะ แกงหน่อไม้ซุ่มแซ่บพี่น้อง
พอกินอยู่บ่นี่ เบิ่งอัน
พอกินแท้
มีผู้ถ่า แขกเพิ่นหลายเด้อมื้อนี้ เอฟซีเพิ่นถ่ากินแกงหน่อไม้ฝีมือเจ๊อำมาลา ติดตามตอนแกงเด้อพี่น้อง ขอจบส่ำนี้ก่อน แกะหน่อไม้ซอยนางก่อน ย่านนางป้อย จบก่อน